ตอนนี้กำลังคั่วลูกผักชีอยู่นะครับ ซึ่ง อี พี นี้ Plant Based Recipe ของเราเนี่ยจะทำ Vegan Meatball in Tomato Sauce ซึ่งส่วนประกอบ Plant Based เนี่ย ก็จะมี Plant Based หมูสับ เอามาใส่ในชามแบบนี้ ซึ่ง plant based หมูสับแบบนี้ลักษณะใยของเขานะครับ ก็จะเหมือนหมูสับจริงๆเลยนี่ ซึ่งเราก็เอามาใช้ทดแทนเนื้อสัตว์ได้เลยนะครับ อ่ะ เริ่มกันเลยดีกว่า ซึ่งสมุนไพรที่ใช้เนี่ย ก็จะมี thyme Italian parsley นะครับ เราก็บิดเลย นี่ โรสแมรี่ กระเทียมนี้ขาดไม่ได้เลยสำหรับ plant-based นะครับ ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะได้ สุดท้ายคือหัวหอม หรือหอมแดงก็ได้นะครับ โรสแมรี่ แล้วก็ดึงเข้ามา เอาแต่ใบมานะครับ ไทม์นะครับ ถ้าก้านแข็งๆเราก็ควรจะดึงเอาแต่ใบเขานี่นะ เราจะเริ่มสับกันเลย หั่นให้ละเอียดนิดนึงนะ เพราะถ้าเกิดหั่นหยาบๆเวลาเคี้ยวเนี่ย มันจะรู้สึกว่ามันติดๆ พวกสมุนไพรพวกนี้นะครับ จะช่วยให้การทำ Italian meatball หรือ meatball ต่างๆของเราเนี่ยหอมยิ่งขึ้น ใส่ไปเลย ต่อไปกระเทียมนะครับ ชอบเยอะก็ใส่เยอะ ชอบน้อยก็ใส่น้อยนะครับ พวกหอมพวกนี้นะครับ จะช่วยให้กลิ่นลูกชิ้น plant-based ของเราเนี่ยหอมยิ่งขึ้นนะครับ ใส่เข้าไป ปั๊ม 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 ส่วนผสมของลูกชิ้น plant-based เราได้แล้ว ไหนๆมือเลอะแล้ว ขอสับส่วนผสมของซอสต่อไปเลยดีกว่า โอเค เราก็มาสับหอมสำหรับทำซอสนะครับ ส่วนกระเทียมแค่ตบมันก็พอ แล้วก็โหระพา หยาบๆนิดหนึ่ง อ่า โอเค แล้วก็ที่ท้ายสุดท้ายสุดก็คือ มะเขือเทศบด มะเขือเทศบดนะครับ แล้วก็มะเขือเทศหลากสี อ่า ซึ่งเห็นมะเขือเทศหลากสีอย่างนี้นะ พอเอาไปทำจริงๆแล้วอ่ะ แต่ละสีรสชาติไม่เหมือนกันด้วยนะ เราก็จะมาหั่นครึ่งเขาก็พอ เม็ดลูกผักชี คนมันหรือตำมันนิดนึงครับ หอมมาก คราวนี้ลูกผักชีจะมาใส่ในมีทบอล ที่เราจะบี้ขยำลงไป คราวนี้ถ้าสีมันดูบางไปนะ เราสามารถใส่ซอสมะเขือเทศลงไปได้เพื่อให้สีมันเข้มขึ้น สีมีทบอลเราก็จะเปลี่ยนสีได้เห็นไหม จาก plant-based สีซีดๆก็จะออกแดงขึ้นนะครับ ใส่พริกไทยนะครับ แล้วก็เกลือ พอขยำเข้ากันแล้วนะครับ เราก็จะบีบเขาเป็นลูก ซึ่งลูกเนี่ยเราจะโรยแป้งไปตรงนี้เพื่อให้มีทบอลเราไม่ติด แป้งที่ใช้ก็เป็นแป้งสาลีหรือแป้งอะไรก็ได้ บีบมานะครับ บีบมาให้มันรู้สึกว่ามันเท่าๆกัน โอเคครับ ก็จะได้มีทบอลแล้วนะ คราวนี้เราก็เขย่าเขา เพื่อให้ลูกบอลเรามันโดนโค้ทด้วยแป้ง พวกนี้จะทำให้ยึดเกาะไม่ให้ plant-based มันแตกนะครับ เรียบร้อย อ่าเราจะทำพร้อมกันสองอันไปเลยนะครับ อันนึงสำหรับทำซอสเริ่มเลย เราก็เอาหัวหอมของเรา กลับกันมาถึงตรงนี้ครับ เราจะเอาลูกบอลค่อยๆใส่ลงไป สาเหตุที่เราไม่ใช้น้ำมันท่วมๆนะ เพราะการทำมีทบอลจริงๆแล้วเนี่ย เขาอยากจะแพนให้มันมีสีสวยเท่านั้นเองนะครับ เราเริ่มกลับมานะครับ ปล่อยเขาไว้แป๊บนึงได้เลย อ่าโอเค อันนี้สีสวยแล้วเห็นไหม สีประมาณนี้นะครับ เกรียมแต่ไม่ได้ไหม้นะครับ เราก็จะใส่มะเขือเทศกระป๋องลงไป กลับอันนี้มาดูอันนี้บ้างนะครับ พอมันเริ่มเดือดอย่างนี้เราก็ลดไฟลงนะครับ ใส่กระเทียมลงไป ใส่เบซิลลงไป ใส่มะเขือเทศลงไปนะครับ แล้วก็เริ่มคน ระหว่างนี้มีทบอลเราสีเริ่มสวยแล้วเห็นไหม เห็นไหม ซอสมะเขือเทศเราพอได้แล้วนะ มะเขือเทศเราเริ่มบี้เละนุ่มแล้ว ผมจะชอบพอแค่นี้ แล้วก็จะเอา มีทบอลที่เราได้เนี่ยใส่ลงมาเลย แล้วก็ตุ๋น plant-based meatball ของเราเนี่ย ให้เข้ากับซอสนิดนึง plant-based เขาเริ่มกลืนน้ำแล้ว เห็นไหมลูกชิ้นเราเริ่มรู้สึกว่า มันฉ่ำๆน้ำแล้ว คราวนี้ เราก็จะเริ่มปรุงรสเขาแล้ว ก็จะมีพริกไทยนะครับ เกลือ ขั้นตอนนี้ใครไม่ชอบน้ำตาลก็ไม่ต้องใส่นะครับ แต่ว่าผมชอบใส่นิดนึง เพราะมันจะทำให้เราช่วยตัดรสเปรี้ยวมากของมะเขือเทศออกได้นะครับ ใครรักษาสุขภาพก็ใช้สารทดแทนความหวานได้เนาะ น้ำตาลเลย คนเขาเบาๆมือ ผมชอบความเผ็ดร้อนนะครับ ซอสมะเขือเทศอย่างที่บอกเราทำให้เข้าปากคนไทยกินใส่ทาบาสโก้ลงไปนิดนึง รับรองว่า จี๊ดจ๊าด อันนี้เรียบร้อยแล้ว ผมมาดับไฟเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาพาสลีย์ที่เราเหลือไว้ตรงนี้แหละ มาใส่เข้าไป ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะครับ แล้วก็ค่อยๆ มีทบอลเราลงไป ปิดสุดท้ายท้ายสุด คอตเทจชีส ริคอตต้าชีส แล้วแต่เลยนะครับ ซึ่งนี่ผมใช้คอตเทจชีสนะ แล้วก็ โหระพาเราจะมียอดสวยๆอยู่ สุดท้ายครับ ก็จบที่ออริกาโน่เป็นการเพิ่ม detail ของอาหารเลยนะ แล้วก็ยังอร่อยอีกด้วย เรียบร้อยครับกับ Plant Based Recipe ของเรา อี พี นี้นะครับ Plant Based Meatball in Tomato Sauce นะครับ อืม อืม อืม